และตอนนี้ครับน้องๆทาง Driving Empire เนี่ยมีการอัปเดตใหม่เข้ามากันอีกแล้วนั่นก็คือ Lamborghini กันนั่นเองครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าครับทุกคนว่าภายใน Weekly นี้นะครับน้องๆทาง Driving Empire เนี่ยจะเอาโมเดลอะไรเข้ามาภายในเกมกันนั่นเองครับทุกคนกด play ไปเลยทุกคนเขาบอกว่าน่าจะมาสี่คันด้วยกันมั้งทุกคนโอ้ยเข้ามาทั้งหมดสี่คันเลยทุกคนซึ่งคันแรกนะครับน้องๆเป็นเจ้าตัว จี ที สาม กันนั่นเองครับทุกคนคันที่สองเนี่ยเป็นเจ้าตัว Aventador นะคนไอคันที่สามเนี่ยเป็น Huracan นะครับน้องๆและคันที่สี่เนี่ยเป็นเจ้าตัว Riu กันนั่นเองนะครับน้องๆถามจริงทุกคนรวมๆแล้วนี่โอ้โหราคาแบบเบเบมากเลยครับน้องๆซึ่งเป็นการอัปเดตเวอร์ชันสองหกสอง กันนั่นเองครับทุกคนนี่คือแบบว่าอัปเดตเข้ามาเพื่อเอาใจคนชอบ Lamborghini เหมือนอย่างพี่วิกเลยหรือเปล่าครับน้องๆ <laughs> เพราะฉะนั้นครับทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายใน dealer สักหน่อยหนึ่งดีกว่าทุกคนไหนดูซิทุกคนว่าเราต้องปลดล็อกชุดเซตอะไรกันหรือเปล่าดีไม่ดีนี่อยู่ใน car pack ก็เป็นไปได้นะครับน้องๆกดไปที่ new ครับทุกคนโอ้ ใช่ด้วยทุกคนไหนดูซิรู้สึกว่าต้อง Open Store ว่ะทุกคนโอ้โหถามจริง โดยที่คันแรกนะครับน้องๆนั่นคือเจ้าตัว Huracan นะครับน้องมีราคามากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย Robux กันนั่นเองครับทุกคนส่วนคันที่สองนะครับน้องมีราคามากถึง สองพันห้าร้อย Robux กันนั่นเองครับทุกคนถามจริงทุกคนซึ่งตัวนี้ทุกคนมีชื่อว่า Temerario กันนั่นเองครับทุกคนถามจริงทุกคนรวมๆเบ็ดเสร็จนี่ก็น่าจะประมาณ สี่พัน กว่า Robux เลยนะครับน้องๆโอ้ยตายเดี๋ยวทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูคันแรกกันดีกว่านะครับน้องที่มีราคามากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย Robux กันนั่นเองครับทุกคนเอ้ยก็ก็โอเคอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดูสักหน่อยหนึ่งดีกว่ามันว่ามันกระหึ่มมากขนาดไหนนะครับน้องๆเดี๋ยวเราทำการเออเปิดเสียงสักหน่อยหนึ่งละกันทุกคนนี่เอาแบบกระหึ่มกระหึ่มไปเลยนะทุกคนดูซิทุกคนว่าเสียงจะขนาดไหนครับน้องๆ ว้าวเฮ้ยเดินเบาดีอยู่ทุกคนเดินเบาดีอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นเจ้าตัว Temerario ล่ะทุกคนไหนดูซิว่าตัวนี้เนี่ยโมเดลและเสียงมันจะไพเราะขนาดไหนครับน้องๆ ว้าวเปิดเร็วจังวะ <laughs> ทำไมมา start engine เร็วขนาดนี้วะเนี่ยทุกคนซึ่งตอนนี้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นลายแข่งนะครับน้องๆให้ตายเถอะทุกคนรู้สึกว่ามันจะสวยงามตามท้องเรื่องในรูปแบบนี้ครับน้องๆโดยที่คันนี้เนี่ยมีความเร็วมากถึงสามร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงกันนั่นเองครับทุกคนส่วนเจ้าตัว Huracan มีความเร็วอยู่ที่ประมาณสามร้อยสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงกันนั่นเองครับน้องๆส่วนเจ้าตัว Aventador นะครับน้องๆมีความเร็วมากถึงสามร้อยสี่สิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงกันนั่นเองครับทุกคนเฮ้ยไม่แย่นะเนี่ยทุกคนราคา หนึ่งจุดหก ล้านเองทุกคนเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดูกันดีกว่าครับน้องๆ ว้าวเฮ้ยอันนี้ก็ดีอยู่ทุกคนและอีกคันหนึ่งล่ะทุกคนไหนดูซิคันนี้ความเร็วสามร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกคน โคตรดีโมเดลนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูดีกว่าครับน้องๆ ว้าวไอตัวนี้นี่ start engine เร็วเหมือนกับเจ้าตัวทีมราริโอมากเลยอะทุกคนแต่เอาเป็นว่านะครับน้องๆเราทำการกดซื้อไปเลยดีกว่าครับทุกคนสามล้านดอลลาร์นะครับน้องๆแล้วก็ หนึ่งจุดหก ล้านดอลลาร์โอ้โหแค่วันเดียวนี่เราก็หมดไปเกือบสี่ล้านดอลลาร์แล้วนะครับน้องๆนี่มันสี่ล้านเลยนี่ว่า สี่จุดหก ล้านดอลลาร์เลยทุกคนโดยที่เราเนี่ยยังไม่ได้ทำการปลดล็อกของแต่งเลยนะครับน้องๆถ้าเกิดปลดล็อกเนี่ยมันจะตึงเกินต้านมากขนาดไหนน้องๆคิดว่ามันจะเสียเท่าไหร่ครับทุกคนลองคอมเมนต์กันมานะครับน้องๆไหนดูซิทุกคนตัวนี้เนี่ยมันจะหล่อเท่ขนาดไหนสามารถกดตัว P ได้นะครับน้องๆเพื่อทำการเปิดสปอยเลอร์กันนั่นเองครับทุกคนแต่ว่า <laughs> มันอยู่ไหนวะทุกคน <laughs> ผมกดตัว P แล้วมันไม่ขึ้นว่ะทุกคนอ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วออกตัวดูพุ่งอยู่นะครับน้องๆเฮ้ยรอบมาเร็วจัดเลยทุกคนโอ้โหดูตบ <laughs> ตบเป็นของเล่นเลยอะเกียร์ทุกคนน่าจะมีแปดเกียร์หรือเปล่าครับน้องๆเดิมๆนี่สามร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับน้องๆพอกดไนโตไปปุ๊บครับทุกคนสาม สอง หนึ่ง boost ไปแล้วครับทุกคนโอ้โห เดิมๆสี่ร้อยสามสิบเลยว่ะทุกคนทำไปเล่นไปครับน้องๆอ่าเดี๋ยวเราลองดูภายในกันสักหน่อยหนึ่งดีกว่าครับน้องๆว่าภายในเป็นยังไงบ้างภายในถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะครับน้องๆโอ้โห พวงมาลงพวงมาลัยเกียร์ด้านหน้าจอถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทุกคนแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นอีกหนึ่งคันล่ะทุกคนอ่าแยกแบนต้องตัวนี้โอเค Lamborghini ครับน้องๆเอาตัวนี้มาอ่าไหนดูซิถ้าเกิดเป็นตัวนี้โมเดลด้านในนี่มันจะสวยขนาดไหนครับน้องๆรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยก็ได้ว่าได้นะครับน้องๆใช่ไหมทุกคนตัวนี้มันแบบเริ่มต้นจัดๆเลยทุกคนแล้วก็เป็นเจ้าตัว เอส วี เจ ด้วยนะครับน้องๆไหนดูดิลองดูดิว่ารอบมันจะเป็นยังไงครับน้องๆรอบถือว่าความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันขึ้นช้ามากเลยครับน้องๆจริงว่ะทุกคนขึ้นช้าจัดอะแล้วความเร็วคือมันไม่ได้ถึงสามร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงกันนั่นเองครับน้องๆแต่ว่าเดิมๆมันเนี่ยก็อยู่ประมาณเกือบสามร้อยห้าสิบนะสูงอุ้ยมีแค่เจ็ดเกียร์ด้วยทุกคนโอ้โหโคตรกากเลยทุกคนแล้วกดไนโตไปครับน้องๆกดไนโตไปเนี่ยมันขึ้นถึงประมาณสี่ร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับน้องๆเสียงมันก็ไม่ค่อยเล้าเลยนะเว้ยทุกคนดูดูจากทรงนี้เนี่ยพี่คิดว่าตัวเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับน้องๆและแน่นอนละครับในบรรดาสี่โมเดลนี้ที่ถูกอัปเดตเข้ามาน้องๆชอบตัวไหนมากที่สุดลองคอมเมนต์กันมานะ
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.